ป่วยเมื่อไหร่ให้ทำแบบนี้ค่ะ เอินเวย์จะมาแนะนำวิธีที่ทำได้ในชีวิตประจำวันแบบง่ายๆ ที่จะช่วยลดไข้และทำให้อาการหวัดทุเลาลงได้ ตามคำแนะนำดังต่อไปนี้เลยค่ะ 1. ดื่มน้ำขิง หนึ่งในสรรพคุณของขิงก็คือ การบรรเทาอาการหวัด บรรเทาอาการไอ รวมไปถึงขจัดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยค่ะ 2. ทานน้ำผึ้ง ซึ่งน้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี และการผสมน้ำผึ้งในน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น เช่นน้ำชาหรือมะนาว จะเป็นยาระงับอาการไอได้ด้วยนะคะ 3. ทานกระเทียม เพราะกระเทียมมีคุณสมบัติต่อต้านเชื้อโรค ซึ่งจะช่วยลดความรุนแรงของอาการจากหวัดได้ 4. รับวิตามินซีจากผลไม้รสเปรี้ยว เพราะเป็นวิตามินที่สำคัญในการต่อต้านโรคหวัดได้เป็นอย่างดี 5. อาบน้ำอุ่น ช่วยบรรเทาอาการหวัด แนะนำให้เริ่มใช้น้ำอุ่นตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า โดยเริ่มจากแปรงฟันบ้วนปากด้วยน้ำอุ่น จะช่วยขับเสมหะและลดอาการไอ ต่อด้วยอาบน้ำอุ่น ซึ่งจะช่วยปรับสภาพและควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่ หากเพิ่มเกลือหรือเบกกิ้งโซดาลงไปในน้ำ ก็จะมีส่วนช่วยในการลดอาการปวดเมื่อย หรือหากใครต้องการหายใจให้สะดวกมากขึ้น ก็เติมน้ำมันหอมระเหยลงไป 2-3 หยด ก็จะช่วยเรื่องความรู้สึกผ่อนคลายได้อีกด้วยค่ะ อาการไข้หวัดเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำ ก็ยิ่งเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้เราป่วยง่าย ป่วยบ่อย หรือป่วยหนักมากขึ้นค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับเหลียนหัวชิงเวิน ซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรจีน 13 ชนิด ใช้บรรเทา 6 อาการในหนึ่งเดียว จากไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการไข้ ปวดเมื่อยตามร่างกาย คัดจมูก น้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ มีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399